วันนี้วันที่ทุกคนรอคอยนะครับ วัน ไฟนอล ของเรา
วันสำคัญแล้วตื่นเต้นแทนน้องมาก
ตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเบื้องหลังกันน้องๆ เริ่มมาเตรียมตัวกันแล้วครับ
เมื่อวานเราซ้อม run through จนถึงประมาณเที่ยงคืนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็พวกเราเต็มที่มากๆเลยครับ ก็อยากจะให้โชว์ออกมาดีที่สุดครับ
มันถึงวันจริงแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะ deliver โชว์ให้กับทุกคนได้ดูกันครับ
เมื่อคืนตื่นเต้นมาทั้งคืนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นหน่อยค่ะ
ก็รู้สึกยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ตื่นเต้นมาก แต่ว่าหน้างานไม่รู้ค่ะรอดูค่ะ
ด้านนี้น่าจะกำลังอร่อยอยู่
อร่อยหมดแล้วครับ กินหมดแล้วครับ
อร่อยมากเลย
เราน่าจะกำลังจะ run through
Run through
ใช่โชว์ทั้งหมด
ใช่ตั้งแต่แรกจนจนจบ
ที่ซ้อมกันมา
ที่เมื่อวานเราเลิกกันครับ
ที่เลิกกันห้าทุ่มไม่ไม่มีเมื่อวานพี่เขาปล่อยเร็วเมื่อวานสองทุ่มปล่อยแล้วพักผ่อนเมื่อวาน
ตอนนี้น้อง blocking กันอยู่ครับผมก็
blocking รอรอบตอบคำถามครับ
ใช่ใช่ใช่ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่รอบสุดท้ายไปในตัวแล้วกันครับผมก่อนถึงรอบจริง วันนี้ก็เดี๋ยวพวกเรามีโชว์เต้นนะครับเพลงมหาจุฬาลงกรณ์นะครับก็เรียกว่าซ้อมกันแบบสมบุกสมบันมากนะ
จริงๆแล้วมันก็ทุกคนก็ท่าได้แหละมันแค่แบบมาจูนจังหวะกันเฉยๆ
แต่ก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ดีสุดที่เราจะทำได้ครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับผม
นี่คุณแม่ของเจนนะคะคุณแม่
อยากให้ความฝันของเขาเป็นจริงค่ะ เพราะว่าเขารักการเป็นเชียร์ลีดเดอร์มาตั้งแต่เด็กนะคะ
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็จะทำเต็มที่นะคะ ก็หวังว่าจะได้เป็น CUCL รุ่นที่ เจ็ดสิบห้า ค่ะ
อยากให้เตอทำให้เต็มที่แบบเขาภูมิใจในตัวเธออยู่แล้ว ไม่ว่าเธอจะทำอะไรเขาก็ดีใจดีใจที่เตอได้มายืนตรงนี้ด้วย
ครับผม
ก็ขอให้ฟอเรนปังๆ ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์รอดูได้เลย ก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องตัดลง <laughs> ฝากโหวตเส้นปอด้วยนะคะ จะได้เต้นบากาบูมกับเส้นปอ
คือจริงๆ พวกเรามาจากสาธิตเกษตรด้วยกัน ก็เลยมีเด็กสาธิตเกษตรพากันมาดูอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้เราก็เราก็ติด finalist ด้วยกันก็เชียร์กันเองอะค่ะ
เราเราทุกคนที่มาเชียร์เชื่อว่าสองคนนี้ทำได้อยู่แล้ว ก็เป็นกำลังใจให้แล้ววันนี้ทำให้เต็มที่
ตื่นเต้นมากค่ะ เป็นวันแบบ big day ของน้อง
แล้ววันนี้จะมีโชว์อะไรการแต่งตัวแบบจัดเต็ม
ๆ โชว์พิธีปิดเราจะเต้นมหาจุฬาลงกรณ์
เป็นยังไงบ้างรวมตัวกันในรอบแบบ ห้า ปีหรือเปล่า ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็
ตื่นเต้นมาก เราไม่เคยเจอกันเลย แล้วกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เต้นเลย แล้วก็เลิศเลยวันนี้เต้นได้
ใส่แบบเหมือนกับไปย้อนวัยอีกครั้งหนึ่งเออเมื่อ ห้า ปีก่อน
ต้องรอดูนะ ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงโชว์วันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันที่บูธ Moleculogy กันก่อนนะครับผมไปวันนี้เขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับเนี่ย
วันนี้ก็คือเอาสินค้าทุกตัวของ Moleculogy มาให้ได้ลองกันนะคะ ปกติเนี่ย Moleculogy ของเราจะขายทางช่องทางออนไลน์อย่างเดียว เว็บไซต์แล้วก็ Line My Shop นะคะ รอบนี้เราก็เอามาให้ทุกคนได้ลองกัน เผื่อว่าถ้าชอบก็สามารถกลับไปช็อปที่ออนไลน์กันได้ค่ะ ตัวนี้ก็คือ Starter Soft Cream นะคะ เป็น routine ผิวของ Moleculogy ค่ะ ใครที่อยากจะผิวกระจ่างใสขึ้นเนี่ย ตัวเนี้ยช่วยได้มาก ๆ ตัวนี้ Glassy X ห้าร้อย ค่ะ จะเป็นวิตามินผิวของแบรนด์ Moleculogy นะคะ ก็คือใครที่อยากจะมีผิวที่ใสขึ้นกระจ่างใสขึ้นก็แนะนำตัว Glassy X ห้าร้อย ค่ะ
ตัวนี้ไม่ทานหมดไปหลายกระปุกแล้วจริงๆค่ะ confirm เลยค่ะว่าดีจริงๆค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูสปอนเซอร์ของเราอีกรายหนึ่งกันนะคะ นั่นก็คือสนามกอล์ฟปัญญาค่ะ ทุกคนน่าจะคุ้นกันนะคะ วันนี้เขาก็มาออกบูธด้วย ซึ่งเขาก็เอา voucher มาแจกค่ะ มีทั้งแบบเป็นแบบฟิตเนสนะคะ ที่แบบถ้าใครมารับตอนนี้ก็คือสามารถไปเล่นได้ฟรีเลยนะคะ กี่ครั้งนะคะอันนี้
ครั้งเดียวครับเป็นวัน
ออกครั้งเดียวเป็น one day pass
ก็คือว่ายน้ำได้ฟิตเนสได้แล้วก็เข้าคลาสออกกำลังกายได้
คุ้มนะทุกคนเป็นแบบ one day access นะคะ แล้วก็ยังมีเป็นแบบไป drive กอล์ฟได้นะคะ เป็น voucher แบบนี้เลย ก็ถ้าใครมางานนี้วันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่ามี voucher ให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปกันได้ที่สนามกอล์ฟปัญญานะคะ มารู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นดีใจคนเต็มศาลาพระเกี้ยวเลย แล้วก็รู้สึกถึงพลังที่มันอาจจะหายไปนานเนาะแล้วก็กลับมาอีกครั้งเลยดูเป็นหลายเท่ามากๆเลยค่ะ เมื่อกี้หลังเวทีเห็นธรรมศาสตร์มาแล้วด้วย
ใช่ แล้ววันนี้อาจารย์แบบมองหาอะไรในตัวแบบแคนดิเดตวันนี้บ้าง
ก็ในฐานะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์คณะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่เขา เลือกเราตอนนู้นนะคะ พี่เขามีคำหนึ่งบอกว่าเธอดูเอาเพื่อนอยู่ อันนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญก็คือพลังของเราที่เราอยู่ตรงนั้น แล้วเราต้องทำให้คนบน stand เนี่ย สนุกไปด้วยแล้วก็เชียร์แล้วก็ร่วมสปิริตไปได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะมาดูพลังใครที่แบบมีพลังที่สามารถที่จะโอบกอดทุกคนได้ คนนั้นน่าจะเป็นคนที่ครูจะพิจารณาเป็นพิเศษอ่าค่ะ
พี่รู้สึกว่าการจะเป็นลีดจุฬาได้อะมันต้องแบบว่ามีความมั่นใจ แล้วก็ต้องมีความสามารถด้วยคือมันต้องมีทั้งสองอย่าง คือบางคนอาจจะว่ามีความสามารถแต่ตื่นเวทีก็อาจจะไม่ได้อีกเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่แบบต้องแบบมีความมั่นใจมากๆอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบว่า เนี่ยแหละอยากจะมาดูว่าแบบว่าทุกคนจะแบบ perform ออกมาได้ดีแค่ไหนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอเจอกันข้างในนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับ ที ยู ซี แอล ปีนี้นะคะ ก็แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ ชื่ออะไรบ้างคะ
ค่ะ ชื่ออันนะคะ ที ยู ซี แอล เจ็ดสิบห้า ค่ะ
เวฟนะครับ ที ยู ซี แอล เจ็ดสิบห้า ครับ
วันนี้มารู้สึกเป็นยังไงบ้างได้มาเห็นงานคัด เพราะว่าเราก็แบบคัดมาแล้วอะไรอย่างนี้
เอาจริงๆก็ยังรู้สึกมีความตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกคิดถึงช่วงเวลาเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนอะพวกเราก็ผ่านกระบวนการเดียวกันเลยนะคะ ทั้งวัน selection วันสุดท้ายแล้วก็กระบวนการแบบสัมภาษณ์การซ้อมก่อนคัดเหมือนกันเลยนั้นแบบก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ CUCL เจ็ดสิบห้า ทุกคนค่ะ
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงงานบอลบ้างไหมครับ
งานบอลปีนี้นะครับก็เป็นการกลับมาในรอบ ห้า ปีเลยครับ ทั้งฝั่งจุฬาและก็ฝั่งธรรมศาสตร์เนี่ยก็เต็มที่มากๆกับการกลับมาในครั้งนี้ก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็มาเชียร์พวกเรากันเยอะๆนะครับในวันงานบอลวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ก็สำหรับโครงการงานบอลปีนี้ครับก็หลังจากกลับไปหายไป ห้า ปีเนาะเราก็พยายามที่จะรื้อฟื้นบรรยากาศเก่าๆความทรงจำของนิสิตจุฬาแล้วก็ทั้งสมาคมนิสิตเก่าเองหรือว่าทางมหาวิทยาลัยเองครับก็เต็มที่สำหรับงานโครงการนี้มากๆแน่นอนครับ
แล้ววันนี้แบบเห็นบรรยากาศคัดวันนี้เป็นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับมีแบบปลุกกำลังใจให้ชาวจุฬาทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเอองานบอลกำลังจะมาแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นการปลุกขวัญกำลังใจให้เราเนี่ยมีแรงฮึดสู้กับทางฝั่งธรรมศาสตร์ด้วยเช่นกันครับ
ใช่ก็ต้องรอดูงานบอลปีนี้ค่ะว่าจะเป็นยังไง
ใช่ครับก็ฝากติดตามงานฟุตบอลประเพณีครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ด้วยนะครับ
อีกไม่เกินผมว่าไม่เกิน ห้า นาที เราจะเริ่มงานกันแล้ว เราจะมาถามความรู้สึกของแต่ละคนกันเลยว่าเขารู้สึกกันยังไงบ้าง เริ่มจากคนที่สูงที่สุดเลย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เครียดนิดหน่อยครับผมแต่ว่า ทุกคนก็ตั้งใจซ้อมกันมากเพราะฉะนั้นก็ ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาทำงานแล้วกัน
อ่าโอ้โหปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตา รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ยอมรับว่าตื่นเต้นมาก การคัดเลือกเนาะมันก็ต้องมีแบบคนที่สมหวังแล้วก็ไม่สมหวัง ก็ขอให้ทุกคนทำเต็มที่ก็พออย่างที่ซ้อมไว้ครับ
ได้ครับขอบคุณมาก
เอ่อเมื่อกี้เดินแบบออกมาเป็นไงบ้างครับ
ก็ สนุกดีครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพื่อนตื่นเต้นอ่ะเขาถามคนนี้มาด้วยครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างตื่นเต้นพอสมควรเลยครับเวลามีเสียงเชียร์เนี่ยแต่ว่าไม่ได้เขาไม่ได้มาเชียร์เรานะแต่มีเสียงเชียร์แล้วมันก็ตื่นเต้นไปด้วย
อ้าวโจ๊ก
ค่ะเมื่อกี้นะคะพวกเราสองคนก็ lead ไปเนาะเพราะเราทำได้ดีแล้วก็เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องรอดูลุ้นต่อไปว่าการตอบคำถามของเราจะเป็นยังไง
ก็กำลังฟังเพื่อนๆตอบคำถามกันอยู่ค่ะ ซึ่งกดดันมากๆกลัว
เป็นอะไรที่เราไม่ได้เตรียมมา เราก็ไม่รู้เราจะได้คำถามอะไรเนาะก็ต้องรอดูค่ะว่าจะตอบได้ไหม
เป็นไงบ้างเมื่อกี้ตอบคำถามอ๋อยังยังกินไม่เสร็จยังกินไม่เสร็จกินอะไรครับเนี่ยชไหนโชว์สิ
กินเกี๊ยวของ ซี พี ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ ดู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 
เรียกได้ว่าแบบเกี๊ยว ซี พี นี่คือมาเป็นมาช่วยชีวิตพวกเราในวันนี้เลย เดี๋ยวก่อนเราได้คำถามอะไรไปเมื่อกี้
กิจกรรมในจุฬาเป็นแรงบันดาลใจรุ่นต่อรุ่นอยากจะบอกอะไรกับคนที่ดูอยู่ คือตอนนั้นนะคะแบบ blank มาก เพิ่งมาคิดได้เมื่อ ห้า วินาทีสุดท้าย ในหัวตอนนั้นคือแบบไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ พอแบบวินาทีสุดท้ายปุ๊บปึ้งแล้วเราก็ตอบไปตามที่เราเราคิดไว้เลย ซึ่งดีหรือไม่ดีอันนี้ก็ไม่รู้
ของเติร์นนะครับถามว่าถ้าเกิดให้เลือกได้เนี่ยอยากเป็นนักเก็ตหรือข้าวมันไก่ เติร์นอะตอบข้าวมันไก่ไปครับเพราะข้าวมันไก่เนี่ยนอกจากจะรสชาติอร่อยแล้วยังมันครับ แต่อร่อยไม่สู้เกี๊ยว ซี พี แน่นอนจริงๆถ้ามีเกี๊ยว ซี พี คงเลือกเกี๊ยว ซี พี แล้วเนาะเพราะว่ารสชาติเนี่ย ที่สุดจริงๆ
สุกัสครับได้คำถามอะไรฮะ
ทรัมป์เนี่ยได้เป็นประธานาธิบดีคนที่สองเนี่ยจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกยังไงบ้าง พยายามตอบให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็พยายามเรียนรู้มาทั้งหมดตลอดการที่เราแบบศึกษาข่าวสังคมแล้ว
ปอป้อเป็นไงบ้าง
อันนี้ตำนานเหมือนกัน
คือเขาให้ผมคุยกับซิริว่าถ้าคุยกับซิริได้จะคุยอะไร ผมก็เปิดมาเลยครับ ตรงไป Hey Siri ช็อต ไม่มีใครตอบด้วย เงียบ อึ้ง ทุกคนในห้องงง
ในบางครั้งเราก็อาจจะไม่ต้องการคำตอบจากซิริก็ได้
อ่าอ่ะพี่เขาถามว่าเราแบบมีความคิดเห็นยังไงกับคำตอบเราบ้างที่ตอบไปเมื่อกี้
อ่าคิมคิดว่าคิมไม่เสียใจเลยที่ตอบไปคิมรู้สึกว่ามันครบรส
ถ้าปอป้อนะครับ ขออนุญาตกลับไป ลบเทปนะ ลบทิ้งนะฮะอย่าจำนะครับ อย่าจำนะครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศคิดถึงไหม
พี่ว่าบรรยากาศมันก็ดูอบอุ่นดีนะคะ แล้วก็อุ้ยวันนี้รู้สึกว่าแต่ละคนเหมือนเขามีแฟนคลับของเขาเองแล้วอะ
ใช่มีป้ายไฟ
เสียงกรี๊ดมีคือเสียงกรี๊ดมันดังมากอะมันเหมือนเขาเป็นแบบ T-Pop ของเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เขายังไม่ได้เริ่มอะไรเลยเนาะซึ่งก็ถือว่าปีนี้มันมีความรู้สึกที่ว่ามันเด็กทุกคนมีความเก่ง
ใช่ ทุกคนเก่งหมดเลย
ทุกคนเก่งหมดแล้วก็มีความมั่นใจพี่พี่แทบจะไม่เห็นแววตาของคนที่รู้สึกแบบกังวลหรือกลัวอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบทั้งหมดทั้งปวงคือทุกคนคือถูก train มาอย่างดีภายใน ห้า วันก็ต้องนับถือรุ่นพี่ๆที่เขาแบบ train มากันอย่างดีจริง ๆ ค่ะ
ต้องบอกว่าก่อนอื่นคือคิดถึงลีดจุฬามากคิดถึงมากจริงๆเพราะว่ามาทุกปีไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด ปีติดกัน แล้วก็หายไปเลยก็คิดถึงมากวันนี้ ทุกคนเก่งมากแล้วก็เป็นลีดจุฬาที่พลิกโฉมใหม่จริง ๆ แล้วก็คิดว่าปีนี้จะได้คนที่ดีมีคุณภาพอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูอยู่ก็ไปขึ้น stand กันเยอะๆแล้วก็ไปร้องเพลงจุฬากันดังๆนะคะ วันนี้ขอบคุณมากที่ให้เกียรติอีกปีหนึ่งนะคะ หวังว่าจะได้ตัวแทนผู้นำเชียร์ที่ดีที่สุดในปีนี้ค่ะ
ทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างตอนนี้ เพราะมันเป็นช่วงสุดท้ายแล้วใกล้จะประกาศผลแล้วอะ
ทบทวนกับตัวเองว่าสิ่งที่ทำไปคืออะไรเพราะมันเร็วมากจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าจำอะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าก็สนุกมาก
จริงๆ ตอนเนี้ยรู้สึกแบบจะร้องไห้นะ เพราะแบบมันคือความทรงจำดีๆอะว่าอันนี้คือการเต้นด้วยกันครั้งสุดท้ายแล้วอยู่ด้วยกันครั้งสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
เหมือนใจหายนิดหน่อย แล้วก็แบบภูมิใจกับสิ่งที่ทำไป เอาจริงๆ อยากขึ้นไปแสดงอีกสักสิบรอบ
หลังจากโชว์รู้สึกยังไงกันบ้างครับ
รู้สึกว่าทุกคนทำเต็มที่มากๆทำได้ดีกว่าที่หวังกันมากๆ
สำหรับผมนะครับก็มันก็มีทั้งดีใจแล้วก็เสียใจ แต่ว่าผมก็เต็มที่กับมัน และเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็เต็มที่กับมันแล้ว ฉะนั้นก็ต่อให้ได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ยินดีกับเพื่อนๆด้วยครับ
แบมก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรอย่างงี้ก็ก็ดูว่าแบบผลจะเป็นยังไงก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตครับ
ของผมก็เสียใจแต่ไม่เสียดายครับผม
ไม่ได้ประกาศเลย
<laughs> ไม่ก็ก็คือก็มีจุดที่พลาดไป แต่ว่าเราก็รู้ตัวเองว่าเราได้ทำเต็มที่แล้ว อาจจะแบบเออเสียใจที่แบบวันนี้มันดันพลาดนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วก็ผลจะเป็นยังไงก็เราก็อืมรอชม
ขอแสดงความยินดีกับ น้องชาชานิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สี่ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องชาชาด้วยครับ
มันเร็วจนหนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องรู้สึกยังไงเลยค่ะแบบหนูรู้สึกว่าหนูจะร้องไห้ แต่ว่ามันก็แบบดีใจมากๆจนร้องไห้ไม่ออกอะค่ะ
ขอบคุณทุกคนเลยไม่ว่าเป็นพี่ๆทีมงานเบื้องหลัง แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อนๆ Finalist ทุกท่านเพราะเราจะไม่มีทางประสบความสำเร็จเลยถ้าเกิดขาดใครไปบางคนนะครับ
รู้สึกดีใจมาก ๆ ครับ รู้สึกว่าทุกอย่างที่ทำมามันประสบความสำเร็จแล้วจริง ๆ ครับ เพราะว่าตั้งใจมาก ๆ มาก ๆ จริง ๆ ครับ
หกสิบวัน หลังจากนี้มันจะเหนื่อยมันจะหนักกว่านี้แน่นอน อยากให้ นึกถึงวันแรกไว้
วันไหนที่เหนื่อยและท้อ ขอให้นึกถึงวันนี้ ความอยากได้ที่เราทุ่มเททุกอย่างจนมาถึงตรงนี้ เก็บมันไว้แล้ววันที่เหนื่อยที่ท้อคิดถึงมัน แล้วเอามันเป็นแรงผลักดันไปให้ถึงวันนั้นที่เราอยากได้จริงๆ
ขอพูดประโยคนึงสั้นๆได้ไหมที่เราได้ยินกล่อมหัวกันมาหลายวันแล้ว เราได้ยินว่าใครคือผู้นำเชียร์ตัวจริงคุณใช่ป่ะ คุณคือผู้นำเชียร์ตัวจริงของเรา
เป็นยังไงบ้างพี่อาร์ตแบบว่าน้องๆ สิบเจ็ด คนที่คัดมาวันนี้
มันเลือกยากมาก มันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมถึงเป็น สิบเจ็ด คน เยอะมันดีกว่าน้อยอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่าด้วยปัญหาอะไรปัจจัยหลาย ๆ อย่างเรื่องของแบบ process ยิ่งระยะเวลายิ่งน้อยอ่ะจริง ๆอ่ะเราก็อยากเลือกน้องที่น้อย เพื่อจะให้แบบเอ้ยเราคงคุณภาพไว้ได้มากที่สุด แต่ว่าพอดูจากน้อง ๆ แล้วน้อง ๆ ทุกคนศักยภาพแบบเต็มเปี่ยมในตัวเองแล้วก็ใช่ไหมเห็นโบน่าจะไม่ได้เห็นบ่อยมากแล้วแบบเหมือนเห็นวันเว้นวันเงี้ยมันจะกระโดดไปเยอะมาก
แล้วคือแบบพูดบ่อยมากว่าเก่งก็คือแบบเก่งจริงๆ
เออก็เลยรู้สึกว่า สิบเจ็ด คนไม่ใช่ปัญหา
เป็นยังไงบ้างคะจบงานแล้วแบบ wrap up ทุกอย่างเลยพี่จอม
ก็งานผ่านไปด้วยดี ก็มีขลุกขลักบ้างแต่สุดท้ายก็ภาพออกมา ได้สมอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วกันครับก็ยินดีกับน้องๆทั้ง สิบเจ็ด คนด้วยครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆคนที่ไม่ได้ด้วยยังไม่ต้องไม่ต้องเสียใจไปเสียใจได้ แต่ก็รีบกลับมาให้เร็ว แล้วก็เก็บ moment เหล่านี้ประสบการณ์เหล่านี้ไปพัฒนาตัวเองไปทำ เอ่อกิจกรรมอื่น ๆ ที่ทำให้ตัวเองมีความสุขเนาะแล้วก็ได้ได้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่อะไรประมาณนี้
และถ้ามีโอกาสยังมีเวลาก็ยินดีต้อนรับเสมออยากให้กลับมา สำหรับทุกๆคนเลยครับ